ใส่อะไรอะคะทำไมมันเหม็นแบบนี้อะ
ก็ปลาร้าไง
คุณคิดยังไงคะถึงพาฉันมาร้านแบบนี้อะแล้วปลาร้าเนี่ยไม่รู้ว่าบูดแล้วหรือเปล่า
เห็นมีปัญหาตั้งแต่เมื่อกี้ละ
แล้วแม่ค้าเนี่ยก็พูดจาแย่ด้วย
คุณหนูไฮโซไฮซออย่างคุณน่ะคงไม่เคยกินส้มตำบ้านๆแบบนี้สินะนี่จ้า
ป๊าดคือเป็นตาแสบแท้นอ
โอ้ยแถวเนี่ยร้านเจ๊กับลำที่สุดเลยกันหนู
จ้า อืมเจ๊ ลำขนาด
มันก็แสบคือไม่ค่านั่นละหนู
กันคะ นี่คุณพาฉันมาผิดร้านหรือเปล่าคะ
ไม่ผิดหรอกร้านนี้แหละ ร้านเนี้ยเป็นร้านประจำของผมเลยนะ
นี่คุณชอบกินอะไรแบบนี้ด้วยเหรอคะ ฉันไม่เห็นรู้เลย
ก็ปกติอ่ะผมอยู่กับคุณผมก็ใช้ชีวิตในโลกของคุณตลอด วันเนี้ยผมก็เลยอยากให้คุณลองมาใช้ชีวิตในโลกของผมดูบ้าง ไปเราไปนั่งกันดีกว่า
ค่ะ
เชิญนั่งได้เลยนะจ๊ะ ดูเมนูแล้วสั่งได้เลยนะ
อ่ะ คุณอยากกินอะไรอ่ะคุณสั่งได้เลยนะร้านเนี้ยมีทั้งตำไทยตำปูปลาร้าตำซั่วไก่ย่างก็มีนะผมรับรองเลยว่าร้านเนี้ยอร่อยมาก
เอ่อ ฉันสั่งไม่เป็นนะคะ
งั้นไม่เป็นไรงั้นเดี๋ยวผมสั่งให้คุณเอง รอแป๊บหนึ่งนะ
คุณคะ ใช้มือหยิบอาหารแบบนั้นอะ มันเสียมารยาทบนโต๊ะอาหารนะคะ
เสียมารยาทบนโต๊ะอาหาร ข่อยก็กินแบบนี้มาซุมื้อ
แล้วอีกอย่าง มือก็สกปรกด้วยไม่รู้ว่าจะมีเชื้อโรคหรือเปล่า
อุ๊ย
เฮ้ยคุณ อาหารตกลงบนโต๊ะแล้วอ่ะคุณจะหยิบมาทานทำไมคะ กินไปอ่ะระวังจะท้องเสียนะคะ
มาแล้วครับ นี่ผมเอาของเด็ดของร้านมาให้คุณชิมด้วยนะ
นี่มันตัวอะไรอะคะกัน
ก็ปลาดุกย่างไง
ปลาดุก ฉันไม่กินนะคะ คุณดูหน้ามันสิคะ หน้ากลัวยังไงก็ไม่รู้อะ
ไม่เห็นจะน่ากลัวเลย เนื้อปลาดุกย่างเนี่ยอร่อยมากเค็มๆมันๆเฮ้ย พูดแล้วก็อยากกินเลยอ่ะ งั้นเดี๋ยวผมชิมให้คุณดู นี่ อืม อร่อยมากอ่ะ
กันทำไมคุณไม่ใช้ช้อนล่ะคะใช้มือหยิบแบบนี้มันสกปรกนะคะ
มันไม่สกปรกหรอก ผมเพิ่งไปล้างมือมาเมื่อกี้นี่เอง แล้วการแกะปลาดุกย่างอ่ะมันต้องใช้มือมันถึงจะถนัด งั้น เดี๋ยวผมแกะให้คุณชิมดีกว่า มา อามเร็ว เร็วเร็ว
เฮ้ยกันคะนั่นอะไรอ่ะ
ไหนอ่ะ คุณให้ผมดูอะไรเนี่ย
มันคงไปแล้วอะค่ะ
อืม แล้วเป็นไงปลาดุกอร่อยไหม
อร่อยมากเลยค่ะ
งั้นเดี๋ยวผมชิมอีกดีกว่า
นี่คุณคะ เคี้ยวเสียงดังแบบนั้นเนี่ยไม่มีมารยาทเลยนะคะ โต๊ะอื่นเขาจะทานข้าวค่ะ กันคะ ทำไมคนที่เขามากินที่ร้านเนี่ย ถึงไม่มีมารยาทกันเลยล่ะคะ
ส้มตำแซ่บๆได้แล้วจ้า ทานให้อร่อยนะ
ขอบคุณนะครับพี่แอนนี่ อ่ะปอทานเลยถ้าไม่พอเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยสั่งใหม่
นี่ใส่อะไรอะคะ ทำไมมันเหม็นแบบนี้อะ
ก็ปลาร้าไง นี่ ปลาร้าเป็นตัวตัวเลยนะ
เป็นตัวเลยเหรอคะ
ใช่ เดี๋ยวผมชิมให้ดู หืม
อี คุณกินเข้าไปได้ไงคะเนี่ย แหวะจะอ้วก นี่ คุณคิดยังไงคะถึงพาฉันมาร้านแบบนี้อ่ะ ทั้งสกปรกทั้งเหม็น แล้วปลาร้าเนี่ยก็เหม็นมากด้วยไม่รู้ว่าบูดแล้วหรือเปล่าแบบเนี้ยเอามาทำเป็นอาหารได้ด้วยเหรอคะไม่รู้ว่ากินไปจะท้องเสียหรือเปล่า ฉันไม่กินนะคะ แล้วแม่ค้าเนี่ยทำอาหารไม่รู้ว่าใส่ถุงมือหรือเปล่า สกปรก ร้านแบบเนี้ย แย่มากเลยนะคะ
นี่คุณ เห็นมีปัญหาตั้งแต่เมื่อกี้ละ ส้มตำฉันเนี่ยมันยังไงไม่ทราบ ฉันขายของฉันมาเป็นปีๆเนี่ยก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนี่
แล้วแม่ค้าเนี่ย ก็พูดจาแย่ด้วย กันคะ ฉันว่าเราไปกินที่อื่นกันดีกว่าค่ะ ขืนกินไป ท้องเสียแน่ๆ ไปกันค่ะกัน
คุณหนูไฮโซไฮซออย่างคุณน่ะ คงไม่เคยกินส้มตำบ้านๆแบบนี้สินะ ถ้าคุณกินไม่ได้คุณก็ออกไปเถอะ เพราะว่ากันน้องชายฉันเนี่ยเขาก็กินมาตั้งแต่เด็กๆไม่เห็นจะเป็นอะไรเลย
พี่ฮันนี่ครับ ทำปูปลาร้าให้หน่อยดิ ผมอยากให้ปอลองชิมอ่ะ
นั่นเหรอแฟนแกอะ
ใช่ คนนี้แหละที่ผมจะพาแนะนำให้พี่รู้จักอ่ะ
อืม ไฮโซแบบนั้นอะกินส้มตำปูปลาร้าได้เหรอ
ได้อยู่แล้ว ฝีมือพี่สาวผมเนี่ยใครๆก็ชอบทั้งนั้น ผมเลยอยากให้ปอลองชิมดูอ่ะทำให้สุดฝีมือเลยนะ
ได้เลย
น้องชาย นี่ พวกคุณสองคนเป็นพี่น้องกันเหรอ
ใช่ นี่ร้านพี่สาวผมเอง ผมแค่อยากให้คุณลองมาใช้ชีวิตในโลกของผมดูบ้างอะ แต่ผมไม่คิดเลยนะ ว่าคุณจะไม่ยอมรับขนาดเนี้ย ที่ผมอะยังไม่ใช้ชีวิตในโลกของคุณได้เลย เออปอ
คะ
ผมว่าเราเปลี่ยนร้านดีกว่าไหมอะ ร้านนี้มันแพงอะ
แต่ว่าฉันอยากกินร้านนี้นี่คะ ร้านนี้กว่าจะจองได้อะรอนานเกือบเดือนเลยนะคะ
เออ แต่ผมไม่ชอบกินปลาดิบอะ
คุณลองกินดูก่อนสิคะ ถ้าคุณกินแล้วอ่ะคุณจะชอบ
ถ้าคุณไม่ยอมรับโลกของผมขนาดเนี้ย ผมว่าเราคงไปกันไม่รอดอะ
นี่คุณหมายความว่า คุณจะให้ฉันเปลี่ยนตัวเองเพื่อคุณงั้นเหรอ
ผมไม่ได้บอกให้คุณเปลี่ยนตัวเองเพื่อผม แต่คนที่เขาคบกันคนที่เขาเป็นแฟนกันอะ เขาควรยอมรับในตัวตนของอีกคนหนึ่งให้ได้ปะ แต่คุณไม่เลย ผมว่าเรามันต่างกันเกินไปอะ
พี่เห็นด้วย ถ้าคุณกินอาหารพวกนี้ไม่ได้อะคุณก็ออกจากร้านฉันไปซะ แล้วกลับไปใช้ชีวิตคุณหนูของคุณเถอะ เพราะว่ากันน้องชายฉันอะคงไม่เหมาะกับคุณหรอก อร่อยไหมกัน
อืม อร่อยที่สุดในโลกไปเลยพี่ฮันนี่ ฝีมือพี่ผมเนี่ยไม่ตกเลยนะ
อืม พี่ไม่ได้เป็นคนทำหรอก
อ้าว แล้วใครเป็นคนทำอ่ะ
ฉันเองค่ะ
ขอบคุณนะจ๊ะพ่อหนุ่ม อ้าว คุณหนูไฮโซ มาทำอะไรที่ร้านฉันอะ
พี่ฮันนี่คะ เรื่องเมื่อวานฉันขอโทษนะคะ ตอนนี้ ฉันคิดได้แล้วค่ะ พี่ฮันนี่ยกโทษให้ฉันนะคะ นะคะพี่ฮันนี่
เออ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 พอเถอะ เลิกขอโทษสักที
ถ้าอย่างนั้น พี่ฮันนี่สอนฉันทำส้มตำได้ไหมคะ ฉันเห็นว่าการชอบทานฉันอยากทำเป็นนะคะ
แน่ใจเหรอว่าจะทำได้อะ
แน่ใจค่ะ
เริ่มนะตำกระเทียมก่อน ตำให้ละเอียดเลยนะ
ค่ะ
ใส่พริกนะ ถ้ากินเผ็ดอะก็ใส่เยอะๆ แต่ถ้าการกินเนี่ยก็ประมาณสามเม็ดนี่แหละ
อ๋อ โอเคค่ะ
เอออ่ะดีมากดีมากถั่วฝักยาวนะ เราก็หั่นแบบนี้เลย คราวนี้ปรุงปรุงเป็นน้ำปลากับน้ำปลาร้า เออ นั่นแหละ คราวนี้เอาเปลือกใส่ลงไปด้วย
ใส่เลยเหรอคะ
จ้ะ เออ อ่ะ คราวนี้คนเลยจ้ะ
เหมือนจะอร่อยเลยนะคะ
อร่อยแล้วใช่ไหม
อร่อยค่ะ
ผมอิ่มแล้ว
เดี๋ยวก่อนสิคะกัน ฉันขอโทษนะคะ ที่เมื่อวานฉันพูดจาแย่ๆแล้วก็ ทำตัวแย่ๆกับพี่สาวของคุณ ตอนนี้ฉันคิดได้แล้วล่ะค่ะ ว่าจะมีใครสักคนที่จะยอมรับในตัวตนของเราได้ ในเมื่อคุณยอมรับที่ฉันเป็นฉันได้ ฉันก็ไม่อยากเสียคุณไปแล้วอะค่ะ เรากลับมาคืนดีกันเถอะนะคะ
ผมหายโกรธคุณตั้งแต่คุณตำส้มตำให้ผมกินแล้วแหละ ขอบคุณนะ ที่คุณกลับมาหาผมอะ